บรรยากาศเมื่อเช้าครับคุณฟังครับ
เมื่อเช้านี้ไม่น่าเชื่อนะคะว่าแฟนๆวอลเลย์บอลที่ยังไม่มีบัตร
คนนะครับ ทีมก็เอารางวัลให้กับทีมไทย ก็ถือว่าเป็นความสุขนะครับความสุขที่เสียเงินให้กับทีมไทยแล้วมีความสุขนะครับ นี่เป็นคะแนนแบบ
ครับสวัสดี แม่เลยมา แม่
ที่แรกเรามองมาเป็นจันทร์พงศรีแล้วเนี่ย
มีทางไหนดูแน่ตรงนี้
ถ่ายคู่เขาหน่อย
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว
ถ่ายคู่เขาหน่อยถ่ายคู่เขาหน่อย
แม่เว้ยหน้าเหมือนแม่ไม่ผิดเลย
เออจริงๆมองไปเป็นจันทร์พงศรีจริงๆนะเนี่ย
กลับมาจากสวนเนี่ย เอามา เขาถ่ายรูปด้วย เออโอเคโอเคเอา มอนี่มอพี่มอ จะมอกับมอเลยเลยเออ ถ่ายนี่
ครับ
มานี่ มา
ไปครับไป
ไม่คิวเอาแม่ไม่มีผิดเลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วนะ ถึงเวลาแล้วครับ เหมือนกันถ้าอยู่ก็วันนี้เหมือนกันนะ แล้วให้เอาทองไปไว้ที่ไหน เฮ้ย
ไหนก็ถ่ายทองไว้แล้ว
เฮ้ยจับกล้องดิภาพนิ่งไอ้หนู อันนี้เคลื่อนไหวเฮ้ยมาเดี๋ยวยืนคุย อ้าว โน่นเลย โอเค เชิญครับ สวัสดีจ้า นี่ก็แฟนสาวเลย สวัสดีครับ เชิญไหนเลยครับ
เทปไหนเทปสามเหรอ
เทปสาม
เทปสองชนะเหรอ
นำอยู่เยอะ
หลวงพ่อก่อนหลวงพ่อพี่
มากับพระ
มากับพระติดหน้ารถได้พี่
มา
ถ่ายรูป ถ่ายรูปได้ถ่ายรูป
ไหน
ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายไปหลายๆช็อตก็ได้ถ่ายไปหลายๆช็อต
ถ่ายแล้วมาเลย
เอาเร็วหน่อยเร็วหน่อย
ไม่ว่าผมจะมา อยู่นานเดี๋ยว
เอา action หน่อย action รูปครับ action รูป
พอแล้วมั้ง
ไข่เปียก
ไว้ตรงนั้น เดี๋ยวไปไว้กับเบล แล้วเดี๋ยวเขาต้องแบ่ง
เอามาถ่ายดิถ่ายมา มาถ่ายมาเนี่ยมา ยิ้มสวย
ต้องไหนเนี่ยเจอ
ไม่ตักเลย ถ่ายรูปสวย
อารมณ์ได้ชักไปหลายๆรูปหน่อยชักไปหลายๆรูปหน่อย
ยังก่อนไม่ได้โกง ครับ ดีครับ เดี๋ยวถ่ายนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายนี้ก่อน หลายๆรูปหน่อยยิ้มแบบยิ้มสวยอย่างนี้แหละ เอาแพ็คเลยเนี่ย
เอาขึ้นเฟรม
โอเค
โอเคเชิญครับถ่ายรูปด้วยกันครับ
เดี๋ยว ไป ตรงนู้นนะเมื่อกี้ท่านชายนั่งอยู่ไปนี่ก็ได้เดินมา
ถ่ายรูปด้วยกันครับ
ยืนอยู่นาน
ครับในขั้นตอนแรกนะครับท่านจะขออนุญาตนั่งด้านล่างเพื่อที่จะรับการรดน้ำจากบรรดาผู้มีเกียรติและก็ลูกศิษย์ทุกท่านนะครับในการแสดงมุทิตาจิตวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้ ให้ น้องๆได้ไปเปิดดูในพจนานุกรมนะครับ คำว่ามุทิตานะครับก็ต้องขออนุญาตขยายความนิดนึงมุทิตาก็คือการแสดงความยินดีกับบุคคลที่ ประสบผลสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงานหรือใน อาชีพนะครับและวันนี้ครับบุคคลที่เราจะร่วมกันแสดงมุทิตาจิตก็คือท่านอาจารย์ชัยยาพระเดชศิลป์อยู่ตรงหน้าเรานี่ครับ ครับในขั้นตอนแรกนะครับเราจะขอเรียนเชิญพระเกียรติได้ร่วมรดน้ำนะครับในขณะที่รดน้ำก็ขออนุญาตแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะครับเราสามารถเปิด Presentation ในจอมอนิเตอร์ได้เลยนะครับเพื่อที่จะได้ดูนะครับว่ากิจกรรมของอาจารย์ชัยยาที่ดำเนินมาตั้งแต่ปีแรกของมะขามสรรเสริญจนถึงปัจจุบันนี้มีอย่างไรบ้างครับในช่วงแรกนะครับผู้ที่จะให้เกียรติได้รดน้ำแสดงมุทิตาจิตกับอาจารย์ชัยยาครับขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียน มะขามสรรเสริญครับเป็นท่านแรกครับขออนุญาตเรียนเชิญครับแล้วหลังจากนั้นครับเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมไม่ได้เอ่ยนามได้ทยอยเข้ามาเพื่อที่จะ ครับท่านผอ.เกษตรพิเศษนะครับตอนนี้ก็ถือว่าท่านได้ อำลาจาก หน้าที่ราชการครับแล้วก็วันนี้มาช่วยโรงเรียนมะขามสรรเสริญในช่วงนี้นะครับโดยการดำรงตำแหน่งประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนมะขามสรรเสริญนะครับครับขอบคุณท่านมากครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเลยครับขออนุญาตครับรวมไปถึงศิษย์เก่าด้วยนะครับศิษย์เก่าทุกท่านครับที่จะร่วมรดน้ำแสดงมุทิตาจิตกับท่านอาจารย์ชัยยา แล้วก็ต้องขออนุญาตนะครับดอกไม้นะครับเรามีดอกไม้เราคุยกันว่าดอกไม้เราจะมอบช่วงหลังแต่ช่วงนี้ครับเรามีดอกไม้ที่จะให้ท่านได้มีโอกาสได้มอบด้วยนะครับ ในส่วนของดอกไม้นั้นต้องขออนุญาตว่าวันนี้เราสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนมะขามสรรเสริญครับเรามีดอกไม้เป็นดอกกุหลาบสวยๆนะครับให้ท่านได้นำมามอบกับอาจารย์ชัยยานะครับแล้วก็ต้องขอน้ำใจจากท่านนะครับว่าท่านใดที่ต้องการจะร่วมบริจาคนะครับร่วมบริจาคเป็นกิจการของโรงเรียนมะขามสรรเสริญนะครับก็นำ เงินของท่านหรือปัจจัยของท่านใส่ไปในกล่องได้เลยนะครับ ครับตามมาด้วยท่านอาจารย์บุหงาบุญมาศนะครับนี่ก็รุ่นเดียวกับอาจารย์ชัยยานะครับมา สอนที่โรงเรียนมะขามสรรเสริญแล้วก็ศิษย์เอกชลันเทียนสำราญนะครับที่ก็ถือว่าเป็นกรรมการของสถานศึกษานะครับเรียนเชิญทุกท่านครับ วันนี้ต้องขออนุญาตประทานอภัยนะครับในส่วนของขั้นตอนนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการขัดจังหวะอะไรบ้างนะครับต้องขอประทานอภัยท่านด้วยนะครับครับท่านใดที่มีความประสงค์นะครับที่ต้องการจะร่วมนะครับรดน้ำแสดงมุทิตาจิตกับท่านอาจารย์ชัยยาเชิญครับเข้าแถวเลยนะครับ ครับต้องขออนุญาตแจ้งนะครับเจ้าหน้าที่นะครับดอกไม้นะครับเราสามารถมอบได้ตอนนี้เลยก็ได้นะครับท่านใดที่ต้องการจะร่วมมอบดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับท่านอาจารย์ชัยยานะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่กับโต๊ะเจ้าหน้าที่ด้านนอกนะครับ ก็ เป็นการแสดงความยินดีกับผู้ที่ ทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียนมะขามสรรเสริญนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานนะครับก็ถือว่าเป็นการอวยพรนะครับหลังจากสิ้นอายุราชการแล้วนะครับท่านจะไปใช้ชีวิตในส่วนของการ ประกอบอาชีพต่างๆก็ขอให้ท่านได้มีความสุขมีแรงมุทิตาจิตกับท่านอาจารย์ชัยยาขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ขออนุญาตพูดถึงศิษย์เก่าทุกท่านนะครับสิริเพชรบุรีนะครับประวิตรเวชสุวรรณ นะครับ ร้อยตำรวจตรีประภาส กิจกมลภาสกรกิจกมลนะครับ คุณวิเศษป้องเงิน คุณสมบูรณ์ศรีโลภา สุขสมบูรณ์นะครับ พันจ่าเอกอมรศรีโลภา ครับเราขอใช้เวลาตอนนี้สักครู่นะครับในการได้ เรียนเชิญทุกท่านได้มีโอกาสได้รดน้ำแสดงวิจารจิตกับท่านอาจารย์ชัยยานะครับ คุณระพีสุนทรนะครับ แล้วก็ท่านผอ.วิเชียรโกรัตน์ครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองบัวนะครับ พันจ่าเอกสำราญธรรมิยะ